สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คุณครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารใหม่ครับ กาชาใหม่ครับ ที่จะมาหลังจากอีเวนต์ของ Treasure Map จบลงไปครับ ก็ได้มาแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ สิบโมงเช้าอีเวนต์ของ Treasure Map ก็จะจบลงไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากใครครับที่ยังเก็บคะแนนไม่ครบ สามล้าน ห้าล้าน เจ็ดล้านครับ ก็รีบๆนะครับ พรุ่งนี้ สิบโมงเช้าจบลงไปแล้ว และถ้าหากคุณคิดว่าเก็บไม่ครบแน่ๆ ผมแนะนำว่าพยายามเก็บให้ครบคะแนนขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ล้านแต้มนะครับ หนึ่ง ล้านแต้มนั้นคุณจะได้ S and Luffy แล้วก็ลูกแก้วครับ เอามาปลด Limit Break S and Luffy เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำว่าคะแนนขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ล้านแต้มนะครับ ส่วนข่าวสารครับ ข่าวสารแรกก็คือ กาชาใหม่ครับ กาชาของ Crocodile ครับ หรือ Mister Zero นะครับ กาชานี้นั้นก็จะมี ห้า ดาวใหม่ก็คือไอ้เจ้า Mister Zero ห้า ดาวใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ กาชานี้นั้นก็จะมาในวันที่ สิบสี่ สิบโมงเช้าถึงวันที่ ยี่สิบ สิบโมงเช้านะครับ ซึ่งถ้าหากคุณเปิดได้ไอ้เจ้า Mister Zero ก็จะมาแบบเลเวลเต็ม max เลเวลไม่ตายเต็ม max แล้วก็อาร์บีลองเต็ม max สี่อันนะครับ กาชานี้เปิดครั้งที่หนึ่ง ห้า สิบสี่ เสีย สามสิบ เพชรเท่านั้น แล้วก็จะได้ตัวละครที่อยู่ในคลาส pick up หนึ่งตัว ซึ่งถ้าหากพูดอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวถ้าหากข้อมูลที่เป็นรูปภาพออกมาแล้ว ผมจะโพสต์ลงไปในกลุ่มให้นะครับ จะได้รู้ว่ากาชานี้นั้นมีอะไรกันมั่งนะครับ พูดอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นภาพเนาะ แล้วก็ถ้าหากคุณต้องการจะเปิดให้ได้ถึงการันตีตัวละครของคิสึนะ ซึ่งเป็น แอล อาร์ อาร์ นะ ต้องเปิดถึง เจ็ด ครั้งนะครับ กาชานี้นั้นเป็นกาชาที่เปิดเพื่อหาตัวละครของคิสึนะแคลสเพื่อจะเอาไปลงอีเวนต์ของคิสึนะแคลสได้อย่างง่ายๆ ยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง หก ดาวในกาชานี้ก็จะมีซันจิ and พุดดิ้งเหมือนเดิมนะครับซันจิ and พุดดิ้งก็จะเพิ่ม rate ออกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนอกนั้นก็ปกติทั่วไปเนาะ อืม ก็เป็นกาชาของคิสึนะแคลนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณต้องการจะหา หก ดาวเก่งๆ หก ดาวใหม่ๆ ผมแนะนำรอกาชาสิ้นเดือนครับ ซึ่งกาชาสิ้นเดือนนี้นั้นคาดว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็นมาเจแลนหกดาวใหม่นะครับ ก็รอครับ ถ้าหากคุณต้องการจะหาหกดาวใหม่ๆเก่งๆ รอสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็อีเวนต์ของคิสึนะแคลนะครับ ซึ่งเดือนนี้นั้นเป็นคิสึนะของโดฟามิงโก ก็จะมาในวันที่ สิบห้า นะครับ สิบโมงเช้าถึงวันที่ ยี่สิบ สิบโมงเช้านะครับ หมายความว่าเราจะมีเวลาพักผ่อนพรุ่งนี้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ สิบห้า มาเล่นกันต่อครับ คิสนะแคลสของโดฟามิงโก้นะครับ ซึ่งรอบนี้นั้นก็จะมีหัวกะโหลกเอาไว้อัปเกรดโอนามิขึ้นหกดาวบวกมาด้วยนะครับ โอนามิหกดาวบวกมาแล้ว แล้วก็จะมีให้เก็บอ่าหินเอาไปปลด limit break ให้กับไอ้เจ้า อาคาอินุ and อาคิสรุด้วยนะครับ ในกล่องที่สามถึงกล่องที่หกก็จะมีลูกแก้วของ อาคาอินุ and คิสรุด้วยนะครับ ส่วนกะโหลกของไอ้เจ้าโอนามินั้นก็จะมีให้เก็บตั้งแต่กล่องที่สองถึงกล่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ร้านค้าของคิซึนะในเดือนนี้นั้น ก็จะมีกะโหลกของซันจิสีเหลืองหกดาวบวกมาขายแล้วนะครับ ซันจิเหลืองหกดาวบวกมาขายแล้ว ใครที่ยังไม่เคยมีครับก็สามารถแลกซื้อกันมาได้เนาะ ประมาณนี้ครับข่าวสารเบื้องต้นนะครับ แล้วก็โอนามิหกดาวบวกครับ เราไปดูหน้าตากันหน่อยสิโอนามิหกดาวบวกนะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดขึ้นได้จากหกดาวธรรมดาสีเหลืองโอนามินะครับไอ้สีฟ้าสิโอนามินะครับ ก็ถ้าหากใครที่ไม่มีโอนามิคุณสามารถไปซื้อได้จากร้านค้าแห่งความเกลือได้นะครับ รู้สึกจะขายแค่ราคา เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบแต้มใช่ไหม ร้านค้าแห่งความเกลือเนี่ย ก็ถ้าหากใครที่ไม่มีสามารถมาซื้อกันได้นะครับ กี่แต้มเอ่ย อ่าสองร้อยห้าสิบแต้มครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ครับ นี่เลย สามารถมาซื้อกันได้นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วแหละ <laughs> เปิดกาชาไม่เคยได้ สุดท้ายก็ต้องซื้อมาเนาะ แต่คุ้มนะครับ โอนามิเนี่ยขึ้นหกดาวบวกถือว่าเก่งนะครับ หกดาวธรรมดาก็ถือว่าดีอยู่แล้ว พอหกดาวบวกปุ๊บ โอ้โห เก่งขึ้นนะครับ แถมเอาไปลงในโหมดของ พี วี พี ทีมสีฟ้าได้ด้วยนะครับ skill ของเขาผมคิดว่าค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ก็เป็นตัวละครตัวเดียวแหละในเกมครับที่สามารถล้าง buff ลดเกราะซึ่งเป็น buff หกเหลี่ยมได้นะครับ buff หกเหลี่ยมกันการลดเกราะเนี่ยโอนามิสามารถล้างได้นะครับ ซึ่งค่อนข้างแจ่มมากๆเลย และนี่ครับคือโอนามิหกดาวบวกครับ ซึ่งหน้าตาค่อนข้างจะดู สวยงามมากๆครับ <laughs> สวยงามมากๆ เอาตรงๆนะถ้าผมเอาภาพเนี้ยขึ้นเป็นภาพหน้าปกคลิปเนี่ย ผมจะโดน YouTube แบนไหมเนี่ย เห็นโดนง่ายเหลือเกินโอนามิหกดาวบวกครับ ซึ่ง skill ในโหมดของ พี วี พี เนี่ย skill ติดตัวเนี่ยถือว่าแจ่มนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเลือด แล้วก็จะเป็นการลด cooldown ของ skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย และทำให้ศัตรูครับ ตีมิดบ่อยขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะแจ่มเลยนะ ก็เป็นตัวละครใหม่ครับ โอนามิหกดาวบวกที่ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนแหละทั้งในการลงด่านทั้งในหมวดของ พี วี พี นะครับ ประมาณนี้เนาะข่าวสารของวันนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ